สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยเปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามคิวและจองได้เลยนะคะ ตอนนี้มาเช็คพลังงานคนนั้นที่อยู่ในใจของทุกคนนะคะ ทุกคนรอคอยใครอยู่ เรามาเช็คพลังงานความรู้สึกความคิดของเขากันดีกว่านะคะว่าคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณรอคอยไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณเป็นใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ เขาคนนั้นที่อยู่ในใจที่คุณรู้สึกรอคอย เขารู้สึกและคิดยังไงเกี่ยวกับคุณในตอนนี้แล้วก็เวลานี้นะคะ นึกถึงเขาคนนั้นที่อยู่ในใจของทุกๆคนมาดูว่า เขากำลังคิดแล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณในตอนนี้แล้วก็เวลานี้ แปดเหรียญ Ace of Pentacles Six of Swords Six of Pentacles The Fool แล้วก็ The Hermit ทำไมรู้สึกว่า เขามีความรู้สึกถึง ถึงคุณเหมือนเดิมนะคะ มันเหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าคุณ มันมีความนิ่งอะทุกคน รู้สึกถึงความนิ่ง รู้สึกถึงความเงียบ รู้สึกถึงการเริ่มต้น New Beginning รู้สึกถึง อะไรที่มันยังคงเดิม อยู่เหมือนเดิม อยู่คงที่ ทำไมต้องเป็น Ace of Pentacles ทำไมต้องเป็น Ace of Pentacles เขารู้สึกหรือคิดยังไง The Lovers เหมือนเดิมในสิ่งที่แบบ ถึงรู้สึกว่ามันยังคงมีความเหมือนเดิม มันยังคงมีความรู้สึกย้ำๆ อยู่ที่ยังคงอยู่ภายในใจแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกอยู่ภายในใจ ความรู้สึกของความ ความรัก ความผูกพัน หรือเขารู้สึกว่า มันเป็น บางสิ่งที่อยู่ภายในใจสม่ำเสมอเลย ขอขยาย Six of Swords Judgment คนคนนี้เขาปิด พลัง ความในใจเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับคุณ ขยาย five ขอขยาย five six of pentacles four wands อย่างที่รู้สึกว่า ไม่ว่าเหมือนวันเวลาจะนาน แค่ไหน ผ่านไปเท่าไหร่ เขาก็ยังรู้สึกมีความรู้สึกกับคุณ ผูกพันกับคุณ เขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าเป็น new beginnings เกิดขึ้นด้วย ขอขยาย the Fool Ten of Cups เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากมีความสุขกับคุณ new beginnings ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของความรัก เขามีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอขยาย The Hermit Two of Pentacles ขอขยาย Two of Pentacles Strength เหมือนเขากำลังแบบ คิดแล้วก็วางแผนหรือหา หนทางบางอย่าง นะคะเพื่อแก้ไขเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขามีความรู้สึกกับคุณ เพราะว่า เขากำลังค้นหาบางสิ่งบางอย่างว่าจะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ หรือว่าจะทำให้คุณ เอ่อและเขาจะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกและคิดเกี่ยวกับคุณ มันเหมือนกับเป็น มันเหมือนกับเป็นบางสิ่งที่ที่อยู่ภายในใจที่ยังคงแบบรอคอยการเปิดเผย รอคอยความการการทำให้ได้จริงๆนะคะ เหมือนกำลังพิสูจน์ ความรู้สึกหรือว่าเก็บเอาไว้ในใจนะ ต้องการพิสูจน์ ต้องการที่จะ take action ต้องการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ทีนี้มาดูว่า ทำไมเขาถึงคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณถึงขนาดนี้ ทำไมคะ Page of Wands The Hermit ไม่ใช่ค่ะ The Hierophant The High Priestess ขออภัย ทำไมเขาถึงคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณถึงขนาดนี้ Ace of Cups King of Wands ในสิ่งที่รู้สึกเหมือนกับว่า เพราะว่าพลังงานของคุณ เพราะว่าเขาตื่นเต้น ตื่นเต้นกับตัวตนของคุณ ตื่นเต้นกับความมีเสน่ห์ของคุณ ตื่นเต้นกับความน่าค้นหาของคุณ และเหมือนกับว่า เขาเขารู้ว่าเขาจะต้องพิสูจน์อะไรให้ได้ เหมือนกับว่าถ้าถ้าถ้าไม่พิสูจน์อะไรที่เป็นความจริงอะไรไม่ได้คุณจะไม่เชื่อเขานะคะ เพราะ King of Wands Ace of Cups ขยาย The High Priestess ขยาย The High Priestess Page of Pentacles ขยาย Ace of Cups Six of Wands เห็นไหมคะ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ความสัมพันธ์ความรัก รอจังหวะ Divine Timing แล้วก็กำลังที่จะทำให้ความจริงเกิดขึ้นของความสำเร็จ Success ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพื่อที่จะทำให้คุณได้มองเห็นความจริงอะไรบางอย่าง ขอขยาย Page of Pentacles ว้าว Queen of Pentacles เพราะว่าเขาอยากทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีคุณค่า เขาต้องการให้คุณ เขาเขาต้องการที่จะทำให้คุณภูมิใจ ต้องการทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มี ให้คุณได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ให้คุณได้รู้สึกถึงพลังงานความเชื่อแล้วก็ความสัมพันธ์ว่าเขากำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ฉลาดในการวางแผน ฉลาดแล้วก็อดทนด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความเป็นผู้นำขอขยาย King of Wands ขอขยาย King of Wands The Star อาจจะเป็นด้วยเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จของเขาหรือของเขาคนนี้หรือเธอคนนี้ด้วยนะคะ ระหว่างคุณและเขา หรือคนคนนี้ต้องการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ ถ้ามีอะไรบางอย่างที่แบบหยุดสะดุดปิดโหมดนะคะ เกิดอะไรเกิดขึ้นก่อนอันนี้ นั่นคือการฟื้นฟูความสัมพันธ์อีกครั้ง เริ่มต้นใหม่ ความหวังความเชื่อและความศรัทธา เหมือนกับว่าทำให้มีการเปลี่ยนแปลงและแตกต่างในความสัมพันธ์ ขยาย The Star ขยาย The Star Ace of Wands Spark เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้มีการคาดการณ์แล้วก็วิสัยทัศน์ในอนาคตระหว่างคุณและเขา ทีนี้มาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะว่าแล้วเขาจะ แล้วคนของคุณเขาคือใคร คุณกำลังคิดถึงใคร คนของที่คนของคุณที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใคร Nine of Cups เป็นคนที่มีเสน่ห์ คนคนนี้เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณอธิษฐานถึงรู้สึกถึงขอไว้ หรือว่าคุณกำลังรอคอยใครสักคนที่เข้ามาเป็นแรงปรารถนา เขาคนนั้นเขาหรือเธอคนนั้นคือใครคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณตัดจบมาหรือคุณบล็อก หรือว่าคุณมีความกังวลในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา พลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งลม ดิน แล้วก็ไฟ The High The High Priestess เกิดขึ้นอีกครั้ง อาจจะเป็นคนที่ติดตามคุณอยู่นะคะ เหมือนคุณอาจจะรู้ว่าใครติดตามคุณหรือว่าชอบคุณ หรือว่าคุณและเขามีอะไรบางสิ่งอย่างที่มีความหึงหวงกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันดราม่าประเด็นกันเกิดขึ้น หรือคนคนนี้เป็นคนในทีมงานกับคุณ คนที่แบบ อยู่ในทีมงานเดียวกัน อยู่ใน กลุ่มเดียวกันนะคะ มีคอนแทคกัน หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่ารู้จักกันในงานสายงาน หรือคนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกทำอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณไม่โอเค Ace of Pentacles เกิดขึ้น The Hermit เกิดขึ้นสองใบ คนนี้คุณอาจจะ เบรกถอยกลับมาก็ได้เช่นกันนะคะ และทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีอะไรบางสิ่งอย่างที่รอคอยการได้ เหมือนตามหาค้นหาอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะ ขอโทษขอโอกาสอะไรไปแล้วก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับบางท่านและเหมือนกับความสัมพันธ์ยังคงมีการต้องการฟื้นฟูอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่ คนคนนี้ต้องเป็นเหมือนกับพลังงานของ Soul Contract ที่คุณและเขามีพลังงานของการเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน Ace of Cups พลังงานของการรอคอย คุณและเขามีพลังงานของการเชื่อมโยง ในด้านจิตวิญญาณของคนทั้งสองคน ทีนี้มาดูว่าแล้วระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไง ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป ในอนาคตอันใกล้นี้ Four of Pentacles King of Swords Queen of Swords ว้าว คุณและเขาจะเป็นยังไงอนาคตอันใกล้นี้ The Hangman ทำไมต้องเป็น Four of Pentacles คะ Ace of Cups คุณและเขาอาจจะได้สื่อสารกัน เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ เหมือนได้ ได้เคลียร์ ได้สื่อสาร ได้พูดคุย ได้เจรจากัน ขอขยาย Five of Swords หรือว่ามีการขยับเป้าหมายความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนขึ้น ขอขยาย The Hangman Page of Swords คือต่างคนต่างดูต่างคนต่างมองอนาคตต่างคนต่างมีวิสัยทัศน์ในอนาคตต่างคนต่างมีเหตุและผลของกันและกันนะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างระหว่างคนทั้งสองคนกำลังแบบ The Sun รอคอยการเริ่มต้นใหม่ New Beginning จริงๆ The Sun นะคะ ขยาย King of Swords Strength เขารักคุณนะ ขอขยาย Queen of Swords คุณเสียใจ เพราะว่า King คู่กับ Strength เขามีหัวใจให้กับคุณ เขารักคุณ หัวใจเขาอยู่ที่คุณ เขาหวงแหนคุณ คุณคือ Queen of Swords นะคะ ที่มีความกังวล วิตกกังวลเสียใจ แล้วก็เจ็บปวด ก่อนหน้านี้ขยาย Three of Swords ค่ะ The Hierophant เพราะว่าคุณต้องการความชัดเจน Commitment และสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่ ขยาย Strength The Star แล้วเขาต้องการเริ่มต้นกับคุณ เขาต้องการดูแลหัวใจของคุณ New The Sun ทีนี้มาดูว่า New Beginnings The Fool เกิดขึ้นอีกครั้ง มาดูว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้เวลานี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Temperance เขารู้สึกถึงคุณเชื่อมโยงระหว่างคุณและเขานะคะ Ten of Cups เขาต้องการเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์กับคุณไปสู่คำว่าครอบครัวความอุดมสมบูรณ์ความสุขคำว่าปลอดภัยแห่งความรัก Six of Cups เขาอยากเจอคุณ เขาอยากแต่งงาน เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ King of Cups Six of Cups เหมือนกับว่ารอเวลาสุกงอมในความสัมพันธ์จริงๆ อยากทำให้คุณภูมิใจ The Empress อยากมีคุณไว้ตลอดไป King of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง คนคนนี้มีการวางแผน คนคนนี้กำลัง กำลังแบบ ต้องการทำให้คุณเหมือน intention นะคะ ให้คุณรู้สึกสงสัย ให้คุณรู้สึกแบบอะไรแบบนี้ เพราะความฉลาดเฉลียว แล้วก็การคาดการณ์การวางแผน เพราะฉะนั้นเขามีจะมีลูกเล่นอะไรบางสิ่งอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสะดุดหรือว่าใส่ใจเขาสนใจเขาหรืออะไรแบบสงสัยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันมีเป็นกลยุทธ์บางอย่างสำหรับ ความเป็น ตัวตนของเขานะคะ เพราะว่าเหมือนกับอา อาจจะมองดูความจริงในความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นว่ามันจะเป็นยังไงยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ เช่นปรับจูนกันได้ไหม กลับมาคืนดีกันได้ไหม recon reconnect ในความสัมพันธ์แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เขาอยากมีความสุขกับคุณจริงๆ เขาอยากมีความสุขกับคุณมากๆ เขาอยากมีชีวิตบั้นปลายสุดท้ายอยู่ด้วยกันกับคุณ เขารักคุณ เขาผูกพันกับคุณ คุณคือ soulmate คุณคือคนที่เขารู้สึกมีความสุขปลอดภัย เหมือนได้อยู่บ้าน เหมือน เหมือนหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ เขาต้องมองย้อนกลับไปในเรื่องราวระหว่างคุณและเขาต้องการแก้ไขกับอะไรบางสิ่งอย่างในความรักความสัมพันธ์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ทีนี้มาดู ไพ่สำหรับนี้หน่อยนะคะ ขอ romance ต้องการอยากจะบอกอะไรระหว่างคุณและเขาในความรักความสัมพันธ์ Apology อย่ากลัวที่จะพูดคำว่าเสียใจหรือขอโทษ ในสิ่งที่คุณตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ เพราะว่า บางทีคือความรู้สึกของประโยคนะคะ การแบบขออภัย ขอโทษหรือเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบไปไปโดนแบบสะกิดความรู้สึกเหมือนต้องถูกจุดนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ถูกจุดถูกต้องกับสิ่งที่ต้องต้องต้องพูด อย่ากลัวที่จะเสียใจ พูดคำว่าเสียใจหรือขอโทษ ในสิ่งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ มันมี heart fail เหมือนกับว่าความรู้สึก ความรู้สึกเสียใจบางอย่าง ความรู้สึกเหมือนมัน fail ในหัวใจอะค่ะ เหมือนว่าผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ ว้าว อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองค่ะทุกคน partner ของคุณเป็นคนที่ดีมากนะคะ เหมือนกับว่าคุณและเขา คืออาจจะแบบไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเหมือนกับ เอ่อ พอมาเจอกันแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันคือความสัมพันธ์ที่การเรียนรู้ Surprise Twin Flames คนคนนี้เป็น Soul Contract ของคุณหรือหรือว่า Twin Flame อย่างที่พูดไปตอนแรก Romantic Surprise โรแมนติกของความรักกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า ถ้าได้เจอกันถ้าได้พูดคุยกัน หรืออะไรบางอย่างที่คุณตกผลึกอะไรบางอย่างได้ เพราะว่า The Hangman เกิดขึ้นสองใบเลย ใช่ไหมคะ The Hangman น่าจะขึ้นสองใบ เหมือนกับ เมื่อตกผลึกได้แล้วกับความรู้สึกจริงๆ คือ คือเราจะรู้จากเซนส์ของเราได้เหมือนกันว่า คนนี้พูดจากความรู้สึกจริงๆ หรือว่าแกล้งพูดหรือว่าอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันมันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะพูดหรือจะเอ่ยอะไร เราก็ยังไม่ต้องพิมพ์ ยังไม่ต้องพูด ยังไม่ต้องเอ่ย แต่ถ้าความรู้สึกมันแบบ มันพรั่งพรูออกมาแล้วว่ามันจะกลั่นกรองความรู้สึกทุกอย่างให้เป็นความรู้สึกคำว่าเสียใจหรือการพูดที่ละมุน แล้วก็ลึกซึ้งในประโยคนั้นๆ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามจะรับรู้ คุณก็รับรู้ เขาก็รับรู้ได้นะคะ เวลาที่อ่านข้อความ เวลาที่พูด เวลาที่แบบสบตากันมองตากันแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ